สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะนอกเรื่องการเกี่ยวกับวิบากนิดหนึ่งนะครับ เพื่อ มาทำนะครับ กรอกข้อมูล ผู้เสียภาษีนะครับ กับ Google AdSense นะครับผมโอเค ไปเร็วเลยนะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับว่าติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านต่อไปครับผม คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับผม ไปเร็วเลยนะครับ ช่วงล่าสุดนะครับ ท่านที่เป็นครีเอเตอร์หรือยูทูบเบอร์นะครับที่ผ่านเงื่อนไขนะครับ ในการสร้างรายได้กับ Google AdSense นะครับผมก็จะ เมื่อเข้ามาในช่องของคุณนะครับ เข้ามาในช่องของเรานะ ก็จะเห็น ข้อความสีแดงนะครับ บน หน้าต่าง ในช่องของเราแบบนี้นะครับ ข้อมูลสำคัญนะครับผมแหม หากคุณเป็นครีเอเตอร์ที่อาศัยอยู่นอกสหรัฐอเมริกานะครับ โปรดเตรียมส่งข้อมูลภาษี ใน AdSense นะครับ เพื่อความถูกต้องของภาษีที่อาจหัก จากรายได้ของคุณนะครับ โอเค ไปต่อเลยนะครับ ก็เป็นการ ให้เรานะครับเตือนให้เรากรอกข้อมูล ผู้เสียภาษีของเรานั่นเองนะครับผมไปนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ คลิกไปที่เริ่มต้นใช้งานครับ นะครับ ข้อความตรงนี้นะครับ เลื่อนมานะครับ ไม่ว่าจะอาศัยอยู่ที่ใดก็ตามนะครับครีเอเตอร์ทุกคนนะครับที่สร้างรายได้บน YouTube ไม่ว่าก็คือไม่ว่ารายได้จะมากหรือน้อยนะครับ ก็ต้องกรอกข้อมูลตัวนี้ส่งให้เขาไปนะครับผมสรุปง่ายๆนะ โอเคนะครับ หากคุณไม่ส่งข้อมูลภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2021 นะครับ ก็คือวันที่ 31 พฤษภานี้นะ Google อาจจะต้องนะครับหักภาษีสูงขึ้น 24% นะครับผมจากรายได้รวมทั่วโลกของคุณนะครับ ก็คือสมมติง่ายๆคือเป็นคำขู่นั่นเองนะฮะถ้าคุณไม่ส่งภายในเวลากำหนดภาษีที่คุณ รายได้ที่คุณได้นะครับ ก็จะโดนหักภาษีสูงขึ้นนะครับ 24% เลยนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับผม โอเค ไปต่อเลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับผมคลิกเข้าไปเลย พอมาถึงหน้าต่างหน้าตานะครับ หน้าต่างของช่อง สร้างรายได้ของ Google AdSense ของเรานะครับ คลิกไปที่ การชำระเงินนะครับ นะครับเห็นข้อความสีแดงบนนี้นะครับ ก็อ่านก่อนละกันนะครับผมแต่ละผมไม่อ่านแล้วนะผมจะคลิกเข้าไปเลยนะครับจัดการข้อมูลภาษีนะครับ นะครับมาเห็นข้อมูลแบบนี้นะครับเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็ อ่านก็ได้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะเพิ่มข้อมูลภาษีนะครับ มาถึงตรงนี้เราก็ใส่รหัส ในการล็อกอินข้อมูลของเราเข้าไปนะครับ นะครับเข้ามา อันแรกนะครับ โปรดตอบคำถาม 2-3 ข้อนะครับเริ่มกันเลยนะครับอันแรกนะคุณใช้บัญชีประเภทใดนะครับบุคคลธรรมดานะผมทำ คลิปนี้เพื่อบุคคลธรรมดาสำหรับผู้สร้างรายได้นะครับ ผ่านการสร้างรายได้เงื่อนไขนะครับของ Google AdSense นะเป็นบุคคลธรรมดานะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ อันที่2ขึ้นมานะครับคุณเป็นพลเมืองหรือผู้พำนัก ของสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับตอบไม่นะครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับขึ้นมานะครับเลือกประเภท แบบฟอร์ม ภาษี W8 นะครับ ก็คลิกอันแรกเลยนะครับสำหรับบุคคลธรรมดานะครับผมไป คลิกเข้าไปเลยนะครับเริ่มกรอกแบบฟอร์มนะ เพื่อกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดนะครับชื่อบุคคลธรรมดาเป็นภาษาอังกฤษนะครับชื่อเรานะ โอเคพิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็ พอพิมพ์ชื่อเสร็จปุ๊บนะครับ มาคลิกที่ ประเทศ ที่เป็นพลเมืองนะครับก็คือคลิกที่ประเทศไทยแล้วเลื่อนลงมาสุดเลยนะสุดข้างล่างเลยนะครับมันจะอยู่แถวๆข้างล่างนะ ลงมาให้สุดนะครับ ลงมาให้สุดนะ จะอยู่ใต้แถวๆใต้ไต้หวันนะครับคลิกเข้าไปที่ประเทศไทยนะครับผม อันนี้ TIN นะครับ ข้อมูลนี้นะหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ TIN ต่างประเทศก็คือ หมายเลขบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะครับผม ก็คือต่างประเทศนะเราอยู่ประเทศไทยนะครับก็พิมพ์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราลงไปนะครับผมกรอกลงไปนะ มาที่อยู่นะครับผมที่อยู่พำนักถาวรนะครับก็คือที่อยู่ของเรานะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะ คลิกติ๊กตรงนี้ให้ถูกก่อนนะครับไทยนะครับผม ของเราเป็นไทยอยู่แล้วนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ สำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยนะครับว่า พื้นที่ของเราที่อยู่ของเราเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย หาได้จากไหนนะครับอาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะครับเพื่อความชัวร์นะครับมาที่ Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ผมอยู่ตามนี้นะครับที่อยู่ผมก็ตามนี้นะแล้วก็พิมพ์ต่อคำว่าภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับมาเลื่อนดูนะครับรหัสไปรษณีย์ตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอม่วงจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็มาตรงนี้เลยนะครับเราก็ข้อความจากตรงนี้นะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ คัดลอกนะครับผม แล้วก็นำมาวางนะครับที่ ต่อท้ายจาก 16/3 หมู่ 1ของผมเลยนะ บรรทัดที่2นะครับสำหรับกรณีที่ท่านผู้ชมท่านไหนที่มี ที่อยู่2แห่งนะครับก็ลง2จุดได้นะครับแต่ผมใช้ที่เดียวเลยนะครับชานเมืองนะครับไม่ต้องกรอกก็ได้นะตรงนี้นะ เมืองนะครับผมเอาตรงนี้เลยนะครับม่วงเจ็ดต้นนี่เลยนะ ตามนี้นะครับจังหวัดนะครับก็เลื่อนตามชื่อจังหวัดของท่าน ที่อยู่ของท่านนะครับผมอยู่อุตรดิตถ์นะครับผม รหัสไปรษณีย์ก็รหัสไปรษณีย์ของอำเภอเราเลยนะครับ53180โอเค ที่อยู่จัดส่งเป็นที่อยู่เดียวกับที่อยู่ถาวรนะครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกถัดไปนะครับผม สนธิสัญญานะครับอันนี้สำคัญนะ สำคัญนะครับหัวข้อนี้นะคุณอ้างสิทธิ์ในการหักภาษีณที่จ่ายในอัตราที่น้อยลง ตามสนธิสัญญาภาษีหรือไม่นะครับนี่คือการร้องขอในการลดหย่อนภาษีนะครับเพื่อให้เรา เสียภาษีได้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับหัวข้อแรกห้ามติ๊กนะครับผมถ้าติ๊กอันแรกคุณจะเสีย ภาษีทันที 90% ทันทีนะฮะทุกอย่าง 30% 3 ส่วน 90% นะครับติ๊กใช่นะครับผม เราต้องการที่จะลดหย่อนภาษีนะ ผู้พำนักประเทศที่อ้างอิงตามสัญญากับสหรัฐอเมริกานะครับติ๊กถูกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ประเทศไทยนะครับประเทศไทยจะอยู่ส่วนท้ายๆนะครับจะอยู่ใต้ๆนะครับตรงนี้นะครับผม ส่วนข้างล่างนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับไปเร็วเลยนะมาคลิกที่บริการเลยนะครับอ่านข้อความก่อนก็ได้นะผมอ่านแล้วนะติ๊กเลยนะครับ มาอันแรก ติ๊กอันแรกเลยนะครับเพราะก็มีอันเดียวนะโอเคนะครับผมแล้วก็มา อัตราลดใส่ 0% เข้าไปเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้เรา ลดหย่อนภาษีได้น้อยที่สุดลดหย่อนภาษีได้มากที่สุดนะครับให้เราเสียภาษีได้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับต่อไปภาพยนตร์และทีวีคลิกเข้าไปนะครับเหมือนกันนะครับคลิกอันแรกแล้วก็ ตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือตัวที่เป็นตัวเลือกของเรานะครับ 5% นะครับผมคลิกเข้าไป ต่อไปเลยนะครับติ๊กถูกนะครับติ๊กถูกให้หมดนะครับ อันแรกเหมือนเดิมแล้วก็ 5% เหมือนเดิมนะครับผมตามนี้นะฮะ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปเลยนะครับ ไปเลยนะครับถัดไปนะครับผม มาหัวข้อที่4นะครับ ตามนี้นะครับผมแบบฟอร์มปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราได้กรอกไปแล้วนะครับก็ ฉันยืนยันว่าตรวจสอบเอกสารภาษี ที่ระบบสร้างขึ้นนี้ด้วยความตระหนักรู้อย่างดีก็คือเป็นการว่ายืนยันว่าเราได้กรอกเองแล้วก็ มีสติสัมปชัญญะที่ดีในการตอบแล้วนะฮะยืนยันข้อมูลของเราเข้าไปนะครับผมติ๊กถูกเข้าไปแล้วถัดไปนะครับผม หนังสือรับรองนะครับก็อ่านนิดนึงนะครับผมสำหรับผมอ่านละเอียดแล้วนะก็ใส่ชื่อนามสกุลแบบเดิมของเราเข้าไปนะครับขี้เกียจพิมพ์ก็มานี่เลยนะครับ ลากปุ๊บ คัดลอกปั๊บนะครับ วางปุ๊บนะฮะแล้ว ก็มาติ๊กนะครับที่ช่องใช่ฉันคือบุคคลที่มีชื่อแสดงอยู่ในส่วน ลายเซ็นครับและกรอกแบบฟอร์มในนามของตนเองนะครับก็คือเราเป็นการทำข้อมูลอันเนี้ยด้วยตัวเองนะครับกรอกข้อมูลด้วยตัวเองยืนยันตัวตนนะครับ คลิกถัดไปนะครับผม นะครับผมแล้วก็มาในส่วนที่6นะ ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ ติ๊กตรงนี้เลยนะครับบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่ระบุในส่วนข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษีได้ดำเนินการกิจกรรมและบริการสำหรับ Google ในสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับก็คือใช่นะครับผม ก็คือบัญชีที่เราใช้ก็ต้นกำเนิดมาจากสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ Google AdSense นะ โอเคนะครับผม แล้วก็มาส่วนนี้นะครับ คุณกำลังระบุข้อมูลภาษี สำหรับโปรไฟล์การชำระเงินใหม่หรือ ที่มีอยู่ซึ่งไม่เคยได้ชำระก็คือ คุณเคยได้รับรายได้จาก Google AdSense นะครับก็คือมีเงินเข้านะครับบัญชีของคุณแล้วก็ติ๊กตรงที่ฉันระบุข้อมูลภาษีสำหรับโปรไฟล์ การชำระภาษีที่มีอยู่ซึ่งเคยได้รับการชำระเงินมาก่อนนะครับหรือท่านที่กำลังเป็น ผู้สร้างรายได้มือใหม่ที่กำลังผ่านเงื่อนไขนะครับซึ่งเพิ่งจะผ่านเงื่อนไขของ Google AdSense นะครับที่ไม่เคยรับรายได้เลยนะ ก็ติ๊กตรงนี้นะครับผมยังไม่เคยรับรายได้นะในส่วนนี้นะครับผมก็ติ๊กตรงที่ไม่เคย ได้รับการชำระเงินมาก่อนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผม กดส่งเลยนะครับ นะครับข้อมูลของเราก็ได้รับการอนุมัติแล้วนะครับสถานะอนุมัติแล้วนะครับผมและสำหรับการกรอกข้อมูลผู้เสียภาษีนะสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับผิดพลาดตรงไหนสามารถกลับไปแก้ไขได้โดยการ ส่งแบบฟอร์มใหม่นะครับแล้วก็ย้อนกลับไป ทำ ขั้นตอนแรกตั้งแต่จบใหม่ได้นะครับผมโอเคนะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ ไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับท่านที่ เป็นครีเอเตอร์หรือยูทูบเบอร์นะครับที่สร้างรายได้นะครับ มือใหม่หรือมือเก่านะครับ ก็ได้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยที่รับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็กดติดตามให้นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ